จากที่เคยรีวิวไปนะครับเรื่องตัว J ยี่สิบ เนี่ยนะครับทั้งวัสดุทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว ฟังก์ชันก็ครบนะครับมีปรับรอบปรับอะไรได้เนี่ยแต่ปัญหาก็คือเรื่อง Declumper Screen ที่เวลาเราใส่กาแฟเข้าไปเนี่ยแล้วมันออกมาไม่ครบนะครับมันติดที่ Declumper Screen วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะครับให้ดูว่าเราจะใช้เป็น Declumper Screen ตัวนี้นะครับแทนของเดิมอันนี้ทำจากสเตนเลสนะครับเป็นเกรด food grade นี่แหละเดี๋ยวผมให้ดูว่า Declumper Screen ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกมันเป็น stainless steel นะครับมันแข็งแรงถูกไหมครับหนามันมิลหนึ่งแข็งแรงเนี่ย แล้วที่ทำเป็นรูปแบบเนี้ยก็คือว่าตรงช่องเนี้ยที่กาแฟมันออกมาเนี่ยนะครับเราทำเป็นซี่ๆแบบนี้เพื่อให้กาแฟเวลามันออกมาเนี่ย เวลาผ่านร่องนี้ออกมากาแฟที่ได้ออกมาเนี่ยจะร่วน นะครับ ก็จะทำให้กาแฟออกมาดีแล้วก็ไม่ค้างในเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงวิธีเปลี่ยนทำยังไงนะครับตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อนแล้วกันว่าของเดิมของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับเสร็จผมใส่กาแฟ สิบกรัมแล้วกัน นะครับ สิบจุดหนึ่งห้า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน อ่า ก็โอเคนะครับไม่มีอะไรอยู่ อ่ะนี่สิบกรัมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาบดใส่ตัวนี้ เพื่อเราแทนตัวนี้เป็นศูนย์ โอเค ใส่เข้าไปก่อน นะครับเปิด ผมใช้แบบใสเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ คือ แทบไม่ออกเลยนะผมบอกเลยว่า ปัญหามันคืออย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่านะครับเห็นไหมตัวนี้เมื่อกี้ใส่ไปสิบกรัมมันยังออกมาไม่ถึงห้ากรัมเลยนะครับ ผมใช้เป็นตัวตบ เพราะยังไงก็ต้องใช้นะครับ ต่อ โอเค ลองดู อ่ะก็ได้มันคงมีของเดิมค้างอยู่ก็คือผงที่เราตบตบกันให้มันต้องใช้เนี่ยมันก็จะเป็นผงละเอียดนะครับซึ่งจะไม่เป็นผลดีอยู่แล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะโอเค ก็ปิดเครื่องก่อนวิธีเปิดฝานะครับของ J ยี่สิบ เนี่ย ก็ ค่อนข้างง่ายแต่ผมบิดให้มันหยาบก่อนนะครับอ่ะ ก็คือเราบิดตรงนี้ อ่ะก็คือนะครับ เปิดมาก็จะเอาวันนี้ออกมาก่อนแล้วก็ยกอันนี้ออกมานะครับ โอเคดูนะครับเราจะเห็นว่าในร่องตรงนี้เขาเรียกว่า Declumper Screen ก็คือว่าเวลาเฟืองมันหมุนเนี่ยมันจะเอากาแฟออกร่องนี้เห็นว่ามันติดตันหมดถ้าเราเช็ดออกมา มันจะเป็นยางตัวนี้นะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนนะครับก็คือ เราต้องขันตัวนี้ออกมาก่อนมันเป็นหกเหลี่ยม โอเค เราคลายค่อยๆคลายมาก่อนนะครับ คือของ J ยี่สิบ เนี่ย ข้อดีคือมันก็เปลี่ยนง่าย มันไม่ได้ยากมาก ไขแค่ น็อตสามตัวนี้เลย นะครับ น็อตตัวกลางจะยาวสุดนะครับก็ ตัวข้างจะสั้นกว่า เสร็จแล้วก็ยกออกมา ยกขึ้นมานะครับ โอเค ตัวนี้นะครับของที่มากับเครื่องเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะมีแผ่นนี้ แล้วก็มีแผ่นยาง นะครับตัวนี้ ก็คือเราเอาแผ่นยางออกนะครับ แทงเข้าไปตัวด้วยตัวนี้ ให้ด้านโค้งมันพอดีนะครับ โอเค โค้งๆเนี่ยมันต้องไปตามร่องเดิม นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเข้ามาแทนที่ของเดิมช่องพอดีเลย เป็นโลหะเป็นสเตนเลสสตีลตามที่บอกแค่นี้นะครับเราใส่อย่างนี้แล้วเราก็ขันน็อตกลับเข้าไปสังเกตดูว่า ให้ให้ให้ขนาด ให้ร่องมันพอดี จริงๆถ้าเรากดเข้าไปง่ายๆธรรมดาตรงๆอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่ขัน กับตัว ช่องข้างหน้าเห็นไหมครับมันจะยึดกับตัว ช่องนี้นะครับตัวช่องสำหรับกาแฟออกตัวนี้ เห็นไหมครับอ่ะขันเข้ากันก็คือแค่นี้เวลาขันลงไปก็อย่าลืมนะตัวกลางเนี่ยเฉพาะตัวกลางนะที่มันยึดตัวนี้ ให้มันพอตึงๆก่อน อ่ะทีนี้เราก็เอาชัวร์นะครับเราก็ กด ก็คือกดให้มันให้มันยึดลงมาด้านนี้นะให้มันยึดกับตัว body เนี่ยให้แน่นที่สุดจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆขันให้แน่นนะครับ โอเคครับทีนี้เนี่ยพอเราขันแน่นเรียบร้อยก็คือเสร็จปิดกลับเข้าไปแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะปิดกลับเข้าไปผมลอง เปิดดูก่อนว่ามันหมุนแล้วมันไม่ติดอะไรนะครับ อ่ะ โอเคอย่างนี้คือไม่ติดอะไร ไม่มีเสียงอะไรผิดปกติเพราะถ้าเราขันไม่แน่นสมมติว่ามันตัวไอตัวนี้มาโดนขอบตรงนี้มันก็อาจจะมีเสียงได้นะครับแต่ตอนนี้คือเรียบร้อย เวลาปิดเนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อไม่ให้ปีนเกลียวนะครับปกติเราหมุนแล้วต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาผมว่าให้หมุนทวนเข็ม ทวนคนเข็มพอจะมันมีเสียงคลิกอ่ะพอมีเสียงคลิกปุ๊บแปลว่ามันลงล็อกเราก็ค่อยหมุนตามเข็มกลับเข้ามานะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัว Declumper Screen ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่าบดที่นี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราลองชั่งดูตรงนี้ อ่ะผมชั่งมาแล้วล่ะสิบแปดกรัม โอเค สิบแปดจุดหนึ่งเก้ากรัมนะครับมาประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองดูว่าบดแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าบด นี่คืออันนี้คือไม่มีอะไรค้างแล้วนะครับคือ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค สิบแปดจุดเก้ากรัมนะครับไอ้สิบแปด อ่ะลองดู อ่ะใส่ไปก่อน หมดดูนะครับ โอเค ประมาณนี้จะเห็นว่ากาแฟมันออกมา เร็วกว่าเดิมเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาชั่งดู เห็นไหมครับก็ สิบแปดจุดหนึ่ง ก็ประมาณนี้แล้วก็มันจะไม่มีผงละเอียดเพราะว่าถือว่าแทบไม่ต้องตบคือเราตบแบบ แบบลากอมนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันก็ ทำให้เรา workflow การทำงานเนี่ยจะดีกว่าเดิมชัดเจนเลยครับ อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยวรอติดตามดูตัวต่อไปแล้วนะครับว่ามีตัวไหนมาเปลี่ยนให้ดูบ้างโอเคครับ